ผมเจมส์คันนิงแฮมกับรายการ อีทสตรีท ครับ ซึ่งจะพบกับอาหารริมถนนแสนอร่อยหลากหลาย ที่แรกเราไปที่พอร์ตแลนด์โอเรกอนครับ อร่อยกับเกี๊ยวสูตรเอเชียอเมริกันที่ Dump Truck Cart
นี่แหละอาหารสุดอร่อยของผมเลยล่ะ
ผมนึกภาพกินเกี๊ยวไส้พายแอปเปิลไม่ออกนะครับ นี่ไงครับอืมงมแงมงมว้าวเลย
แล้วเราไปที่อินเดียนาโพลิสเพื่อกินทาโก้สูตรเกาหลีเม็กซิกันที่ร้าน West Coast Taco นะครับ
เขากล่อมให้ฉันมานะคะ
อืมแล้วดีหรือเปล่าล่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ทาโก้เนี่ยอร่อยสุดในอินเดียนาโพลิสเลย
ต่อไปเราไปที่ซานแอนโทนิโอเพื่อกินอาหารนานาชาติสุดหรูจากร้าน Duck Truck นะครับ
อร่อยมาก
เลยรักเลยค่ะ ยี่ห้อสุดยอดเลย
และสุดท้ายร้าน Fireman Direct World Famous Pie ในเมืองไมอามี่ฟลอริดาซึ่งทำพายและขนมอบสุดอร่อยเลยล่ะครับ
พายมะนาวที่อร่อยที่สุดเลยล่ะค่ะ
พายมะม่วง
นั่นและอีกมากมายในรายการของเราช่วงหน้านะครับ มีร้านอาหารแนวฟิวชั่นอย่างน้อยเป็นโหลในละแวกบ้านผมแต่พวกเขาไม่เคยทำได้อร่อยเลยครับทำไมพวกเขาไม่เอาอาหารจีนกับเบอร์เกอร์มารวมกันบ้างนะไม่เข้าใจ ในพอร์ตแลนด์มีร้านหนึ่งทำเกี๊ยวห่อแบบจีนแท้ๆแต่ลูกค้าพากันแห่มากินเพียบเลยเชียวละ
เงาว้าวผมคิดว่ามันผสมกันได้ดีมากๆเลยว้าว
ที่ Dump Truck เกี๊ยวห่ออาหารอเมริกันแท้ๆเช่นเบคอนชีสเบอร์เกอร์ลาซานญ่ามะเขือแม้แต่อาหารยอดฮิตแบบพายแอปเปิล
อืมรสชาติสุดยอดเลยอ่ะโอ้
เบอร์เกอร์ไก่ปรุงรสมาแล้วครับ คุณต้องแบบใส่แบบว่าแบบว่าไปร้าน Dump Truck ดีกว่า
เกี๊ยวอร่อยที่สุดในพอร์ตแลนด์เลยนะคะ
สุดยอดอร่อยมาก
ร้าน Dump Truck ผลักดันขอบเขตของเกี๊ยวจีนออกไปนะคะ
อาหารอเมริกันแท้ๆห่อในเกี๊ยวด้วย
มันทำให้คุณงงนิดๆครับแต่ในแง่ดีนะ
ผมไม่เคยกินของแบบนี้มาก่อน
มันต่างไปเลยผมชอบการดัดแปลง
ชาวพอร์ตแลนด์รักเกี๊ยวของเราครับ
เราทำอาหารที่ต่างออกไปเลยนะคะ
อาหารอเมริกันแท้ๆอร่อยมากนะครับอย่างชีสเบอร์เกอร์เบคอน
บางครั้งคุณอยากกินชีสเบอร์เกอร์แต่ก็อยากกินเกี๊ยวด้วยคุณจะได้ชีสเบอร์เกอร์ในเกี๊ยวค่ะ
ผมเคยกินเกี๊ยวแต่นี่มันต่างออกไปครับผมเคยกินชีสเบอร์เกอร์แต่นี่มันเป็นอีกแบบเห็นได้ชัด
มะเขืออบลาซานญ่า
เหมือนกินลาซานญ่าเลย
อาหารที่ทำให้ผมอิ่มใจเกี๊ยวทำเองแบบที่แม่ผมเคยทำแถมแอปเปิลพายด้วยอาหารจีนของหวานโอ้คุณแหมไหนบอกใครจู้ว้าวอร่อยจริงๆชู้ จู้
เราจะทำเกี๊ยวชีสเบอร์เกอร์ค่ะใส่เนื้อลงไปหั่นหอมแดงขูดชีสฝอยลงไปเราก็ตัดเนื้อเบคอนมือจะต้องเลอะเนื้อนะคะแล้วก็ใส่ลงไปในเกี๊ยวได้เลยเอาแผ่นเกี๊ยวมาแล้วก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ คุณต้องทำจีบปิดให้สนิทเพื่อมันจะได้ไม่หลุดตอนวางลงไปในหม้อน้ำร้อนที่เดือดจัดนะคะแล้วก็คลุมเอาไว้ค่ะ
นึ่งประมาณห้านาทีทุกอย่างจะสุกพอดีครับ
และเราก็เสิร์ฟพร้อมกับซอสสูตรร้าน
นี่ซอสที่ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ความลับนะไม่บอกหรอก
โอ้ อร่อยมากฮะเป็นเบคอนชีสเบอร์เกอร์ในเกี๊ยวแท้ๆอันนี้เนยอะไรปกติแล้วอาหารจีนไม่มีเนยนะเอาเกี๊ยวห่อชีสจริงน่าสนใจมากๆแต่มันเข้ากันดี
รสชาติเป็นเบคอนชีสเบอร์เกอร์แท้ๆเลย
อร่อยที่สุดเลยอะค่ะ
เหมือนที่แม่เคยทำ
ทั้งคู่พบกันที่ปักกิ่งเมืองจีน ก็เลยเอาความชอบกินเกี๊ยวกลับอเมริกาด้วยครับ
เราตัดสินใจเปิดร้าน dump truck ค่ะ
อืม
เราจะทำมะเขือยาวลาซานญ่าค่ะเอากระเทียมมะเขือยาวแล้วก็มะเขือเทศไปจี่เอาออกจากกระทะแล้วก็ใส่ชามเอาไว้ใช้เครื่องบดมะเขือเทศอุปกรณ์โปรดในครัวของฉันเลยเลยค่ะฉันจะใส่แป้งขนมปังอบสุกน่ากินลงไปนะคะแล้วก็เอาไปผสมอีกฉันจะผสมชั้นที่สองมีส่วนผสมของเนยแล้วก็พร้อมผักชีสับริคอตต้าชีสพาเมซานเราจะตอกไข่ปรุงรสแบบอิตาเลียนทุกอย่างผสมลงไปกับมะเขือยาวแล้วก็ขนมปังป่นนะคะเอาไส้ใส่ลงไปกลางแผ่นเกี๊ยวจับจีบตรงนั้นนะคะแล้วก็ใส่รังนึ่งค่ะปล่อยให้สุกราว ห้าถึงเจ็ด นาทีเราเสิร์ฟลาซานญ่ามะเขือยาวด้วยซอสอิตาเลียนแท้ค่ะ
ฉันชอบลาซานญ่าในเกี๊ยวค่ะมันอร่อยมากเลยค่ะ
ก็ดีใจที่เลือกเจนี่มันอร่อยมากครับรสลาซานญ่าแท้ๆแบบของจริงเลย
มันมีความเผ็ดแบบอาหารอิตาเลียนมีผักโขมในนั้นด้วย
หวานน่ากินมากเลยเพราะมีมะเขือเทศอะค่ะ
ผมรักลาซานญ่า คือมันอร่อยมากเลยขอบใจนะ
เราจะทำเกี๊ยวแอปเปิลพายค่ะในเมืองจีนไม่มีเกี๊ยวแบบของหวานนี่เป็นอาหารประจำชาติอเมริกาค่ะ แอปเปิลจะต้องทำให้สุกก่อนนะคะเพราะมันจะนุ่มแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปอบเชยนิดแป้งและผสมให้เข้ากันค่ะเราจะเอาไปใส่ในเกี๊ยวนะคะให้ดูน่ากินและพอมันออกจากรังนึ่งเราก็จะเอาผงอบเชยหวานโรย แล้วก็เสิร์ฟด้วยวิปครีมค่ะ เหมือนที่แม่ฉันทำเลยเลยค่ะ
ผมชอบพายทอดทุกคนเคยกินกันมาแล้วพายทั่วไปคัพเค้กทำกันมาแล้วแต่เกี๊ยวไส้ของหวานที่เป็นครั้งแรกที่ผมกินมันอร่อยมากเลย
ผมนึกภาพพายแอปเปิลในเกี๊ยวไม่ออกครับนี่มันชัดเลยครับอืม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 โอ้โดน อร่อยที่สุดเลย
ได้แล้วขอบคุณครับ
ลูกค้าตอบรับดีมากๆเลยครับ ยินดีที่พบนะครับ
ขอบคุณที่แวะมานะคะ
ผมคิดว่าเป้าหมายคือการผลักดันขอบเขตและดูว่าจะไปไกลไหมเพราะคุณจะได้อาหารที่ไม่เคยกินมาก่อน
ตอนที่คนเดินออกไปแล้วก็ชอบอาหารของเรานั่นดีที่สุดในโลกแล้วล่ะครับ
โอ้ใช่
รักเลยล่ะ
เย้
คุณทำยังไงตอนได้อาหารแสนอร่อยที่รวมมากับอาหารสุดอร่อยอีกอย่างความอร่อยสุดยอดแสดงความอร่อยไปทั่วพร้อมกับความน่ากินสุดๆน่ะสิครับ ชัดเลย ในอินเดียนาโพลิสร้านทาโก้เวสต์โคสต์กำลังทำอาหารแนวเกาหลีเม็กซิกันชวนน้ำลายสอกับเหล่านักกิน
อืมเขาก็ทำทาโก้สุดอร่อยเลย
ของโปรดของนักชิมมีทั้งไก่ผัดพริกแดง ribeye สเต็กหมักกระเทียมและทิลาเปียชุบแป้งเทมปุระกับผักเครื่องแบบเผ็ด
เยี่ยม
โอ้โอ้ โอ้มันเป็นเป็นของสุดยอดเท่านั้นและผมชอบมากด้วยโอ้โอ้ โอ้ โอ้สุดยอด
ทาโก้อร่อยสุดยอด
ถูกต้องทาโก้อร่อยสุดๆ
อืม
นี่เป็นทาโก้อร่อยสุดในอินเดียนาโปลิส
West Coast Taco ยอดเยี่ยมจริงๆเลยล่ะค่ะ
West Coast Taco เป็นทาโก้แบบเกาหลีเม็กซิกันที่อร่อย
มาแล้วมาแล้วจอดเลย คุณต้องมาอินเดียนาโพลิสแล้วก็กิน West Coast Taco เยี่ยม
คุณไม่รู้หรอกว่าต้องกินมันจนเมื่อได้ลองชิมแล้ว
แล้วกล่อมจนฉันมาละค่ะ
อืมแล้วดีไหมล่ะ
ดีที่สุดเลย
ทาโก้อร่อยสุดเลยล่ะ
สองปีก่อนตอนเราเริ่มทุกคนบอกว่าเราใส่ซอสเปรี้ยวกับชีสในทาโก้ได้ไหมแล้วเราก็ตอบว่าโทษทีนี่เป็นแบบ West Coast พอพวกเขากินก็พากันชอบใหญ่เลยค่ะ
Perfect ค่ะ อร่อยจริงๆ
เนื้อของเราหมักด้วยซอสเกาหลีแล้วก็มีซอสแบบละตินนิดหน่อย
ดูน่ากินฉันจะกินมันให้หมดเลยล่ะนะอ่ำ
เราจะเริ่มด้วยตัวขายดีที่สุดเลยนะคะไก่ spicy ใช้เนื้อน่องไก่นุ่มๆน้ำมะนาวแล้วก็ผงกระเทียมแล้วก็พริกไทยเราชาวเกาหลีค่ะใช้น้ำมันงาในการปรุงอาหารต้องใช้เลยนะส่วนหลักของซอสเป็นพริกแดงหมักพริกไทยตากแห้งมีแอปเปิลกับน้ำลูกแพรที่เราเติมลงไปด้วยค่ะและเราจะใส่กระเทียมหมักทิ้งเอาไว้แปดชั่วโมงแล้วก็ได้แล้วเราจะเอาไปย่างเลยค่ะฉันอยากให้คุณได้กลิ่นรมควันจังเลยนะมันหอมมากๆเลยค่ะอ๋อดีมากๆเอาทอร์ติล่ามาค่ะต้องใช้เวลาสักนาทีโดยมากคนจะกินกันสักสองสามชิ้นไม่มีใครกินชิ้นเดียวค่ะแล้วก็ใส่ผักชีแล้วก็หัวหอมเป็นเม็กซิกันโดยแท้เลย และได้แล้วไก่ spicy taco ค่ะ
คุณเห็นผักชีเห็นหัวหอมด้วยน่ากินอร่อยค่ะฉันกินเต็มที่เลยค่ะรสชาติอร่อยมวกมวก
เผ็ดนิดๆไม่เผ็ดมากค่ะ
ดูเรียบๆแต่ก็อร่อยค่ะ อร่อยมาก
West Coast Taco เริ่มเมื่อสองปีก่อนค่ะปี สองพันสิบ เราเริ่มรถอาหารคันแรกในอินเดียนาโพลิสค่ะฉันเป็นลูกครึ่งจีนเกาหลีเกิดที่แนชวิลล์เทนเนสซี ฉันเป็นลูกผสมมานะ <laughs> ฉันคิดว่าฉันชอบทำท่าทางมากกว่าคนทั่วไปนิดหน่อยฮะนั่นไม่เข้ากันเลย
เยอะ
คุณต้องกินทาโก้เยอะๆนะจะได้เมาทาโก้จะดูดีไหมล่ะคะผมฉันฟูไปหมดแล้วเห็นมา
อืม
ฉันเคยเป็นผู้ประกาศนะคะเออสมัยเรียนนะนะ
เรากำลังชมช่องข่าวทาโก้และรวมทาโก้สุดอร่อย
เรากำลังทำทาโก้อีกแบบหนึ่งซึ่งขายดีมากๆเลยค่ะสเต็กทาโก้ดูลายเนื้อสิผงกระเทียมพริกไทยขาวเกลือใส่น้ำมันงาซอสถั่วเหลืองฉันทำน้ำลูกแพรบดลงไปด้วยค่ะ หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วเราก็ทำเสร็จแล้วไปวางบนเตาร้อนๆเลยค่ะดูเนื้อสิเยี่ยมไปเลยใช่ไหมอืมอร่อยค่ะผักชีผสมหัวหอมซอสซ่าสูตรลับค่ะแต่ฉันจะบอกว่ามีอะไรให้นะคะก็มีน้ำมะนาวสดกระเทียมพริกไทยย่างฉันอยากกินจังเลยกินได้ไหมล่ะอืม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 
เนื้ออร่อยมากมีหัวหอมด้วย
ผักชีสดอร่อยมากค่ะ
เนื้อนุ่มๆครบรสชุ่มฉ่ำน่ากินจริงๆอืม
อ้าว
อืม
อืม
ปลาสามชิ้นพอมาฮะ
พอครับ
เราจะทำทาโก้ปลาคอเพโนกันนะคะ หมายถึงเกาหลีกับฮาลาพิโยค่ะอ่านี่คือชิลาเปียค่ะโรยกระเทียมลงไปเยอะๆ ตามด้วยขมิ้นมะนาวครึ่งหนึ่งเราจะทำแป้งเทมปุระด้วย ใส่น้ำแข็งลงไป ถ้าใช้น้ำอุ่นแป้งเทมปุระจะเละเกินไปค่ะ ฉันจะใช้น้ำเย็นจัด เราจะปล่อยมันทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็มาทำสลัดแบบเอเชียกันค่ะผักกาดขาวหั่นแบบนี้ น้ำส้มสายชูไวน์ขาว ชาวเกาหลีชอบกระเทียมนะคะ ฉันคิดว่านั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราหงุดหงิดง่าย เราจะใส่ซอสอะเลโอลี่ผสมมายองเนสพริกผงซอสศรีราชาด้วยค่ะ มันจะมีรสเผ็ดน่ากิน ฉันได้ยินคุณพูดว่าอร่อย ปลาเอาไปหมักค่ะ แล้วก็ชุบแป้งเทมปุระ เอาไปทอดใส่ลงไปเลย จัดการอุ่นทอร์ทิลล่าค่ะ ปลาเทมปุระก็จะกรอบอร่อย วางลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผักแบบเอเชีย ผักชีผสมหัวหอมซาลซ่าแสนอร่อยได้แล้วทาโก้ปลาคอเพโนค่ะ
ชอบมากเลยครับผมชอบทาโก้เป็นพิเศษเลย พริกคาลาพินโยในทาโก้ไม่เผ็ดมากเกินไป ความขมของผักกาดและผักตัดกันได้ดีนะครับ อืมอืม อืมเออ
คอนนี่เคนนี่ ได้แล้วขอบคุณ เมืองอินเดียนาโปลิสต้อนรับเรามันเยี่ยมไปเลยละค่ะ
เราเริ่มจะพูดว่าพวกเขาเปิดร้านหรือยัง
สดมากและรสชาติยอดเยี่ยมเลยค่ะ
มันเขียนไว้ที่หลังเสื้อพวกเขาเก่งมากๆ และทุกคนก็ชอบพวกเขามาก
สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือเห็นทุกคนที่กินมาเป็นครั้งแรกพากันพูดว่า โอ้สุดยอดทาโก้นี่อร่อยเหาะไปเลย
ทุกคนชอบเป็ดยางลือกันว่าราชินีอังกฤษมีตัวหนึ่งในอ่างน้ำด้วยนะครับ รู้ไหมอ่า พบเซอร์แควกกิ้งตันที่ห้าครับ ในซานแอนโตนิโอนักทำอาหารเจสันเดดี้และร้าน Duck Truck สีเหลืองสดใสกำลังนำอาหารนานาชาติสุดหรูขายริมถนนที่นี่มีเป็ดทาโก้ด้วยนะครับ
เป็ดทาโก้นี่อร่อยที่สุดเลยนะครับ
เนื้อปูกับผงกะหรี่แบบไทย แซนด์วิช บานมี่แบบเวียดนาม และเนื้อสันหมูกับอาโอลี่ขิง นี่คือรสที่คุณจะวิ่งเข้าหา
ยี่ห้าบ้านมี่
อะไรเหรอเซอร์เป็ด คุณคิดว่าบริกรจะเอาแซนด์วิชบานมี่มาให้เราไหมฮะ โอ้ ความคิดเยี่ยม
ถ้าคุณอยู่ในซานแอนโตนิโอ คุณต้องมาร้าน Duck Truck ค่ะ
อ่าคุณจะกินได้หรือไม่ได้ในของผม
ค็อกเทลผงกะหรี่สองค่ะ
ได้ครับ ครับ ผมเจสันเดดี้จากซานแอนโตนิโอ เท็กซัส นี่ร้าน Duck Truck ร้านนี้มาพร้อมความคิดแหวกแนวที่เรานำเสนอตัวเองกับร้านอาหารต่างๆ พร้อมกับเมนูที่เราอยากจะทำในวันนั้นอีกด้วยครับ
เป็นอาหารผสมผสานที่ยอดเยี่ยมครับ เพราะไม่ได้เป็นเม็กซิกันหรือว่าเอเชียตรงๆ ผมไม่รู้ว่าใครคิดได้ครับ แต่ว่าผมพอใจอะ
เรามีทุกอย่างตั้งแต่ร้านอเมริกันแนวใหม่จนถึงทาโก้และผงกะหรี่จากเมืองไทยครับ
ฉันขับมาไกลเพื่อกินโดยเฉพาะเลยค่ะ จริง ๆ นะ
หนึ่งที่ครับ
เราไม่พยายามจำกัดตัวเอง เราทำตามที่อยากจะทำครับ ทาโก้เป็ดสามนี่เป็นอาหารประจำร้านครับ เป็ดมันทาโก้ เอาฮาลาปิโยไปย่าง เอาเบคอนมาย่างด้วย แล้วก็สับปะรดสด คุณจะได้กรดอ่อนๆ ได้ความกรอบ แล้วก็รสชาติผลไม้เขตร้อน เราจะใช้ผักชี แล้วเราจะทำเป็ดมัน มันหมายถึงเอาไปปรุงกับไขมันนั่นเองครับ เรามีไขมันตรงนี้ เอาขาเป็ดใส่ลงไป มันจะต้องออกมานุ่มหอมทั้งชิ้นนะครับ ของสำคัญของจานนี้ก็คือครีมมะนาว ผมมีครีมเปรี้ยว และเราจะใส่น้ำมะนาวลงไป สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือแป้งทอร์ติลล่าใส่เกลือแล้วก็พริกไทยดำลงไป กลับไปที่เป็ดของเรานะครับ วางด้านบนด้วยสับปะรด ตามด้วยเบคอนสักนิดนึง หั่นพริกฮาลาปิโยผักชีอีกหน่อย และสิ่งสุดท้ายก็คือครีมมะนาว เราได้เป็ดมาทาโก้แล้วอร่อยสุดในเท็กซัส confirm ครับ
ได้ทั้งความหวานนิดๆจากสับปะรดครีมหอมน่ากินครับ แต่ยังไม่ทิ้งความเผ็ดของฮาราปินโยครับ
เนื้อเป็ดเหมือนเนื้อหมูนุ่มๆค่ะอร่อยมากเลยอ่ะ สุดยอดเลย อร่อย <laughs>
ดักทรัคชำนาญด้านการออกแบบให้ดูสร้างสรรค์ ผมเป็นเชฟตั้งแต่ร้านหรูจนถึงร้านธรรมดา ผมจึงอยากจะทำอาหารอร่อยๆด้วยบรรยากาศที่สนุกสนุกนะครับผงกะหรี่หุงข้าวไว้ เราจะทำผงกะหรี่แดงแบบไทยๆ เราจะใช้ยี่หร่าและขมิ้นเหลือง พริกหยวกแดงตามด้วยขิงครับ นี่เป็นหน่อไม้นะครับ มันเพิ่มรสชาติได้มากเลย ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ใส่น้ำพริกเผาหยอดน้ำปลาลงไปนิด ผักชีอีกหน่อย มิ้นตามด้วยน้ำกะทิน่ากิน ใส่เนื้อปูลงไปทั้งก้อนเลยครับ และทำให้ร้อนสุกทั่วถึงกัน คุณจะได้กลิ่นหอมน่ากิน กลิ่นของข้าวหอมมะลิใส่ขิงลงไปด้วยนะครับ อย่าลืมครับ นี่เป็นอาหารที่ให้กลิ่นหอมที่สุดในโลกตอนคุณจัดจานใส่โหระพาลงไป ผักชีแล้วก็มิ้นท์ผมจะใส่อะโวคาโดลงไปจานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กินแล้วคิดถึงเมืองไทยส่งตรงจากซานแอนโตนิโอครับ
เพราะอยู่ในเท็กซัส คุณคิดว่าไม่ได้กินผงกะหรี่สุดอร่อย แต่พอฉันกินชิ้นนี้นะคะ ใช่เลยมันทำให้ฉันชอบอาหารไทยสุดๆ มีทั้งเนื้อปูแล้วก็อะโวคาโด
อะโวคาโดช่วยเพิ่มรสชาติ ว้าว ดีใจที่เจอร้านนี้ครับ
ในนี้ร้อนมากเลยครับ น่าจะร้อนสัก ห้าสิบ องศาเซลเซียสได้เลยล่ะครับ
คุณมาจากซานแอนโตนิโอต้องทนร้อนได้เซ่
ในนี้ร้อนจัดมาก ห้องนี้ร้อนจนเนยละลายได้เลยร้อนมากๆ
แต่ว่าร้อนๆคุณจะต้องกินเรื่อยๆ
บานมี่สองที่ครับ เราทำบานมี่ในแบบของเราเองเป็นแซนด์วิชแบบฝรั่งเศสแล้วก็เวียดนามรวมกันนะครับ เราเอาขนมปังออกมาพร้อมปรุง ปิ้งให้สุกหอมใส่ซอสอาโอลี่ผสมขิงลงไป แล้วเราจะทาเนยหนาๆบนขนมปัง เราจะใช้หมูเส้นปรุงรส ใช้มีดขูดผักสลัดลงไปใส่แครอทลงไปด้วย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาปรุงรส อาหารยิ่งเผ็ดคุณยิ่งรู้สึกเย็น จานนี้เหมาะกับเท็กซัสสมุนไพรไทยน่ากินมากด้วยนะครับ นี่คือบานมี่ดักทัก ถ้าอากาศร้อนของเท็กซัสทำให้คุณหน้าแดงไม่ได้ จานนี้ทำได้แน่สุดยอด อืมหน้าผมยังอยู่ไหมไม่รู้สึกเลยครับ
อืมเผ็ดแล้วก็กรอบครับ
อืม นี่แหละบันมี่ละค่ะ
สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือผมต้องตื่นเช้าทุกวันและได้ทำในสิ่งที่ผมรัก
คุณรู้สึกได้ว่าคุณใส่ความรักลงไปในอาหารครับ
เราอยากให้รสชาติเด่นออกมาและถึงมันจะเผ็ดและนี่เป็นร้านแบบแปลกๆแค่ผมทำอาหารให้ไวที่สุดเท่านั้นเองครับ
หน่วยดับเพลิงเป็นพระเอกร่างใหญ่ที่ช่วยกู้ภัยและก็อบขนมเก่งงั้นเหรออุ๊ยตายตาย อืม ในไมอามี่ฟลอริดานักดับเพลิงคนหนึ่งหยุดฉีดน้ำยาดับเพลิงแล้วก็มาทำพายแสนอร่อยที่ดังไปทั่วแทนครับ
เขาต้องกินอีกชิ้นน่ะ
ขนมอบของดีเรกพนักงานดับเพลิงนั้นมีทั้งเค้กน้ำมะนาวช็อกโกแลตคาราเมลและก็ชีสเค้กแบบนิวยอร์กพร้อมซอสสตรอเบอรี่แบบทำเอง
อืมอร่อย
เป็นนักดับเพลิงแหมฟังดูเข้าท่านะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมพยายามทำบราวนี่ไฟไปต้องไหม้ห้องครัว สัญญาณดังลั่น
อืมพายของดีเล็กนี่อร่อยที่สุดเลยนะครับ
เขาทำได้เยี่ยมสุดยอด
เยี่ยมอร่อยล้ำต้องกินสักอันต้องไม่กินนี่ถือว่าผิดแน่ๆเลย
อืมพายนี้อร่อยที่สุดที่เคยกินมาเลยแล้วค่ะรักเลยอ่ะ
อืมสุดยอดเยี่ยมมากชีวิตแสนดีมันต้องแบบนี้เลยนะ
ชิ้นนี้อร่อยที่สุดเลยล่ะค่ะ
<laughs>
โอ้ร้านเขาเจ๋งครับ นี่เป็นรถขายพายที่คนโลกของผมผมเป็นนักดับเพลิงของไมอามี่และวันหยุดผมเป็นมือโปรทำขนมอบผมทำอาหารหวานแบบต่างๆทั้งพายชีสเค้กเค้กฟรานตอนคนกินมื้อค่ำมีของหวานให้เลือกมากมายเราทำอย่างนั้นในร้านนี้นะครับ
พายมะนาวค่ะ
ด้านในของร้านคือพายมะนาวก็เริ่มด้วยขอบขนมปังเนยสดผสมกับขอบขนมปังในที่ผสมต่อไปก็ใส่ขอบขนมปังในถ้วยพายนมหวานครับและไข่แดงเพิ่มน้ำมะนาวแบบสดๆเทลงไปในขนมปังและมันพร้อมเข้าเตาอบเราจะหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ใส่วิปครีมด้านบนเนี่ยพายมะนาวของดิเรกต้องทำสดๆแบบนี้แหละครับ
ขอบคุณค่ะมันสดเปรี้ยวน่ากินเป็นพายมะนาวที่อร่อยที่สุดเลยล่ะค่ะ
อืมเหลือเชื่อรสชาติแบบมะนาวแท้ๆอร่อย
อืมพายอร่อยสุดที่เคยกินมาเลยละฮะ
<laughs>
ก็เป็นคนเก่งนะครับเป็นหมีใหญ่หน้ากอด
ผมเล่นบอลในมหาลัยชอบเล่นเวทพอเรียนจบผมเลือกว่าจะเป็นนักดับเพลิงงานนี้ต้องทุ่มเทครับทำหลายชั่วโมงทำหนึ่งวันหยุดสองวันและในวันหยุดผมอบขนมมันสนุกครับผมสนุกที่ได้ทำผมผมชอบกินชอบทำอาหารและผมทำมันได้ดีซะด้วยไม่ได้โม้
ผมไม่เคยได้ยินเค้กฟลานช็อกโกแลตเลย
ช็อกโกแลตฟรานเราเริ่มด้วยเทนมข้นลงไปในกระทะใส่ช็อกโกแลตชิพไม่หวานจัดลงไปแล้วเอากระทะตั้งบนเตาให้นานพอที่มันจะละลายเข้ากันนะครับผสมส่วนที่เหลือด้านขอบขนมปังนมข้นไข่แดงวานิลาน้ำตาลและนมข้นผสมช็อกโกแลตชิพคนให้เข้ากันและผมจะเทคาราเมลผสมลงไปใส่ในถ้วยคัสตาร์ดตอนนี้ผมก็ใส่เค้กฟรานลงไปเทน้ำในถาดช่วยให้น่ากินเพราะไอ้น้ำจะอบเค้กที่ด้านในเอาแผ่นฟอยล์ปิดไว้ปิดให้ดีนะครับเพื่อเก็บความร้อนและน้ำเอาไว้เอาเข้าเตาอบสี่สิบห้านาทีมาแล้วล่ะครับช็อกโกแลตฟรานน่ากินจากร้านดีเรกครับ
ดูน่ากินครีมข้นแหมช็อกโกแลตเข้มข้นมากวิปครีมที่ด้านบนอร่อยสุดสุดยอดจริงเลยอ่ะ
อร่อยสุด
อร่อยสุดยอดเลยอะครับอืม
พวกเขามาจากหน่วยดับเพลิงครับแวะมาเกือบทุกคนแวะมากินพายแล้วก็กลับหน่วย
เขาคือตำนาน
ขอบใจทุกคนขอบใจมากขอบใจมากนะที่มาอุดหนุนกันนะนะผมปลื้มมากในตอนแรกแบบว่ามีการแซวกันเยอะแล้วพากันหัวเราะก็ว่ากันไปครับ
มันเป็นเรื่องที่เราล้อเล่นกันแต่กลับเป็นจริงอะครับ
คือพวกเขาล้อกันมันไปเลยพวกเราชอบเล่นกันแรงๆกัดกันแรงๆแย่กันมันไปเลยเราแย่กันได้ครับ
ดูหุ่นเขาซะบ้างเขาทำอาหารอร่อย
เออคุณต้องรู้จักสนุกต้องปรับตัวให้ได้ครับ
อืมนั่นมะม่วง <laughs> อร่อยดีอ่ะ
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
เอาละครับต่อไปนี้ผมจะให้คุณดูวิธีทำชีสเค้กแบบนิวยอร์กนะครับผมชอบชีสเค้ก เอาละเราจะเริ่มด้วยครีมชีสเนยนั่นจะทำให้หอมมันซอสเปรี้ยวทำให้รสตัดกันวานิลาสกัดเข้มข้นคงได้รสชาติอีกแบบเลยเราจะใช้ไข่ทั้งฟองนะครับถ้าจะทำชีสเค้กมันก็ต้องใส่น้ำตาลลงไปเราผสมในชามผสมอาหารและตักวางลงบนขอบขนมปังเราจะได้ปริมาณเหมาะพอดีใส่ลงไปจนถึงขอบถ้วยแล้วเอาไปอบชีสเค้กแบบนิวยอร์กพร้อมซอสสตรอเบอรี่ทำเองราดด้านบน
อืมซอสสตรอเบอรี่อร่อยมากครับชีสเค้กก็หนาครีมข้นหอมแต่เบาน่ากินอร่อยสุดๆ
อืมขอบอร่อยมากเลยครับอร่อยจริงๆครับ
ผมมาจากพนักงานดับเพลิงที่ต้องเจอกับความเป็นความตายแล้วมาขายพายก็ทำให้คนพอใจได้
อืมอร่อยล้ำ
ดิเรกเป็นเชฟขนมที่มีพรสวรรค์ครับเขาเป็นนักดับเพลิงที่เก่งนะฮะเราภูมิใจกับเขาแล้วก็ความสำเร็จของเขามากเราชอบทั้งคู่
เมื่อคุณทำงานคุณต้องพยายามทุกคนจะเห็นและเมื่อได้กินพวกเขาจะกลับมาอีกครับ
ผมต้องกินอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
พายของหวานมันสนุกผมจะทำให้นานที่สุดเลยละครับเพราะขายได้เงิน